พลตรีถนัดพลโกสัยเสวี ผู้บัญชาการกองกำลังผาเมือง พันเอกชาตรีสงวนธรรม ผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารม้าที่2 พร้อมด้วยพลตำรวจตรียุทธชัย พัวประเสริฐ ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงราย พันตำรวจเอกณัฐวุฒิแสงเดือน ผู้กำกับการตรวจคนเข้าเมืองเชียงราย นายประสงค์ล่าอ่อน นายอำเภอแม่สายและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ได้ร่วมกันแถลงข่าวการเพิ่มมาตรการเข้มข้น ในการสกัดกั้นแรงงานต่างด้าวที่ลักลอบหลบหนีเข้าเมืองโดยผิดกฎหมาย ในพื้นที่ตามแนวชายแดนอำเภอแม่สาย จากกรณีการแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนา 2019 ส่งผลกระทบให้แรงงานต่างด้าวเดินทางกลับประเทศผ่านด่านพรมแดนถาวรในพื้นที่จังหวัดเชียงรายที่ถูกต้องตามกฎหมายจำนวนประมาณกว่า 3,000 คน และภายหลังจากที่มีการประกาศผ่อนคลายมาตรการในระยะที่ 5 แรงงานต่างด้าวบางส่วนพยายามที่จะลักลอบเข้ามายังพื้นที่ตอนในของประเทศไทย ตามช่องทางทางธรรมชาติที่ไม่ถูกต้องตามกฎหมาย เพื่อกลับเข้ามาทำงานในพื้นที่ประเทศไทยทางด้านกองกำลังผาเมืองจึงได้ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในพื้นที่จังหวัดเชียงราย เพิ่มมาตรการในการตรวจขันอย่างเข้มข้น โดยผู้สื่อข่าวรายงานต่อว่าตั้งแต่ในห้วงของวันที่ 18 เมษายนที่ผ่านมากองกำลังผาเมืองร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง สามารถจับกุมแรงงานต่างด้าวลักลอบเข้ามาตามช่องทางธรรมชาติจำนวน 34 ครั้ง ผู้ต้องหา 125 คน เป็นชาวเมียนมา 113 คน ชาวลาว 10 คน ชาวจีน 2 คน ซึ่งหน่วยงานได้ร่วมกับด่านควบคุมโรคติดต่อระหว่างประเทศพรมแดนแม่สายได้คัดกรองก่อนที่จะผลักดันกลับประเทศต้นทาง ตามกระบวนการของเจ้าหน้าที่ตำรวจตรวจคนเข้าเมืองเชียงราย ทั้งนี้กองกำลังผาเมืองจะยังคงเพิ่มความเข้มข้นในการปฏิบัติการสกัดกั้นแรงงานต่างด้าวลักลอบหลบหนีเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอย่างต่อเนื่องต่อไป